สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ม้าจากร้านรถดีเดย์อีกแล้ว วันนี้พี่ม้าจะมาโชว์เจ้า All New ปี 2020 เป็น 4 ประตูเครื่อง 1.9 LDA นะคะ คันนี้บอกเลยถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับฝาคาร์บอนหลักหมื่นเลยทีเดียว คันนี้ทำให้เป็นหมื่นเลยนะคะ นี่เลยหล่อๆ สมใจแน่นอน เพราะว่ากระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีเงินเสริมความปลอดภัยในยามค่ำคืนไปอีกขั้นหนึ่งตัดกับโครเมียมดำไปด้วยนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ โลโก้ซีรีส์สีแดงนะคะ โลโก้อิซูซุเนาะ แหมแถวนี้เสียงดังจริง นะคะ ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ LED ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย มีไฟผ่าหมากให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูกันที่ล้อแม็กกันบ้างนี่จะเป็นแม็กเวลสีเงินนะ ถ้าเป็นอีซูซุเนี่ยจะเป็นน็อต6รูนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับน็อตไทเท6รูด้วย มีฝาครอบเบรกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยางใหม่นะคะ นี่เลยยางปี23กันเลยทีเดียวนะคะ เบิกให้ใหม่เลย นะ อันนี้เป็นแคป4ประตูด้านข้างเป็นสีขาวนวลๆทั้งคันนะคะ ฝาคาร์บอนสีขาวนวลๆเนาะแล้วมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยด้วยนะคะกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ด้วยนะ แล้วมาดูสีบางๆเดิมๆเลยนะคะ เดินตามมา ฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยนะคะ ไอเดินตามมา นี่แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายสวยๆเลย ไฟท้าย LED นี่คมๆเลย ในสเปคเวอร์ชั่นตัว L นะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ แล้วมาพร้อมกับน็อตแต่งไทเท เอ้ยโทษทีมาพร้อมกับท่อไทเทด้วยนะคะนี่ท่อแต่งไทเท นะคะ มีกล้องมองหลังกระบะนะคะ กล้องมองหลัง โอเคแล้วก็กระบะนะคะ เป็นกระบะของเบสไลเนอร์อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มเข้าไปให้เพราะเจ้าของเก่านะคะ ไม่ได้ให้แม็กไลเนอร์มาเราเลยซื้อให้นะคะ โครงสร้างเลน R เลน L เดิมๆน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นี่เลยน็อตคมๆเดิมๆนะคะ ทุกจุดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างในกันบ้างนะคะ ข้างนอกอากาศร้อนแต่ข้างในเข้ามานี่เย็นฉ่ำเลยนะคะทำความเย็นได้รวดเร็วทันใจจริงๆแหมคันนี้สุดยอดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะ แต่สภาพเหมือนป้ายแดงเลยทีเดียวเนาะคันนี้เป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ทั้ง 4 ประตูเลยนะนี่มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยในส่วนของพวงมาลัยและฝั่งผู้โดยสารด้วยนะคะ คันนี้ไมล์แค่หลักหมื่นโลเท่านั้น ยังอยู่ใน warranty ชั้นหนึ่งนะจ๊ะ นี่ไมล์ พอมันเริ่มขาวพี่ก็จะหลีลง
อะไรคือ warranty ชั้นหนึ่งวาเหรอการันตี
warranty ก็คือรับประกันศูนย์ป้ายแดง โอเค นี่เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะคะ เลือกภาษาได้ด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายเองก็ได้ เนี่ยเราต้องคอยหลีตลอด นี่นะคะ แล้วก็เกียร์ manual 6 speed ด้วยนะคะ นี่เลยสวยๆ คมๆ แบบนี้เลย สวยเหมือนคนถ่าย <laughs> ข้างหลังนะคะ ก็กว้างสบายนะคะ เป็นได้ทั้งรถครอบครัวและรถทำมาหากินนะคะ มีชั้นวางแก้วน้ำให้เรียบร้อย มีที่เสียบสายคาร์ซีทสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ นี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะคะ มาใกล้มาไม่มาใส่เครื่อง โอเค มาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้าง คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ประหยัดน้ำมันขั้นสุดเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มีระบบเบรก ABS ล็อกล้อกันลื่นถึง 4 ล้อด้วยนะคะ ท่อเทอร์โบใหญ่ ๆ เลย แบตเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นแบตหัวจมอย่างดีเลยทีเดียว ขับไปสบายใจแน่นอน ขับกันแบบสบายๆอีกหลายปีไม่ต้องซ่อมทุกคนนะ พาครอบครัวไปเที่ยวทุกที่โดยไม่มีสะดุดแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ได้ฟังสเปคดีๆกันแบบสมใจแล้วใช่ไหมสะใจแล้วใช่ไหมได้รู้ทุกซอกทุกมุมแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกัน ใครที่สนใจรถคันนี้ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0804039998 นั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ 0804039998 นะคะ ก็เซลมามีโปรโมชั่นดีๆ มีส่วนลดพิเศษให้แน่นอน พร้อมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปีเต็มตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ใครสนใจก็อย่าลืมมานะคะที่ร้านดีเดย์อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ